เต่าเออมีปลานเดี๋ยวนี้นี่ปลาขาวเิ่งไปดุไปดุสองสามดอ่ากับสวัสดีสบายดีเทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องนหนุ่มนาพากินผัดแถวน้องทุกคนสำหรับมื้อนี้นะเนาะเฮาสิพยายามโต่งทุกคนเรือพยายามจิ๊บน,นั่นแหละเพราะว่ามื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อเทุกคนนี่ฝนตกยังบ่เซาอยู่เนาะตกตั้งแต่เช้าๆเนาะก็เลยคิดว่าป้ามันสิลงโต่งเนาะมื้อนี้ หวังว่าสิบประาด์นะทุกคนเทาสิพยายามอ่าคนตกสุดคนกั้งจ้องเนาะนี่อยู่ทุงนาะจะให้ถ่ายบรรยากาศแถวทุงนาให้ทุกคนเบิ่งเลยแล้วก็ไปเบิ่งเลยว่าปลามันสิลงตรงเขาบ่าเหมือนีย่เนาะเพราะว่าเมื่อนี้เห็นหลายคนแหละขย้ายามมาเขาว่าปลาถือเนาะเขาว่าปลาลงบวกปลาเค็งปลาซิวอะไรทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะนะทุกคนบรรยากาศหาตอนหามุงนั่นนี่หามุงจนสุดเลยตอนนี้โอ้ จะว่าสีขามนำห่วยม่ได้เพื่นนักเาะเพราะว่าเขาว่าฝนตกงเฮงเพราะวันสีขามไปหน้าเขาน่มันต้องผ่านน้ำห่วยเลยเพ่นน้ำห่วยห่วยก็ห่วยใหญ่ซ้ำถ้านน้ำห่วยมากเฮงก็ขามม่ได้ก่ออย่าไปขามหน้ามาได้เลยนี่น้องคนยางไปพูดละวางอุ้มปลาไหม้พุนะ่นเนาะเป็นห่วยนะขามหวยนะ้ไปกับเป็นหมองหน้าเฮาที่ใส่ต้งไว้เนาะอยู่ในห้องในห้องหน้านะ มึงทุกคนนี่น้ำเต็มไห้เต็มคันะนะถือว่าเมื่อนนี้พนตกแห้งนักเลยเมือนวันทีสีส่กันยาทุกคนตรงเขาเนาะ า้อดน้ำห่วยแล้วมาเบิ่งน้ำห่วยคนณไล่เฮงขนาดขำได้บออ่าเถอะน้ำห่วยโอ้ดีตัวห่วยน้ำน้ำน้ำบ่สไล่ไปไนไดปทุกคนขำได้ฉันนี้ขำได้นี่เนาะโอ้หูลมนี่โทรศัพท์นี่เซฟแนี่นเนาะเนาะเอาโทรศัพท์ถ่ายยันโทรศัพท์ตกน้ำเนาะ อ่าเราทุกคนเขากะสีดมาผักเสียงเอาเพราะว่าโทรศัพท์เขาเจ้ามันเป็นอย่างถ่ายไปเลยไม่มันรุดมั้งเสียงมันกับบ่ค่อยมีเนาะก็เลยมาผากเสียงใส่เนาะสำหรับตอนนี้เขาก็มาหอดห่วยเนาะมาจอกก็ได้ลงมาอย่างน้ำห่วยเน,ะนาะน้ำห่วยกับบริสุทธิ์ปันใดนเกี่ยงัวเข่าวทุกคนแรกเฮาคิดว่าน้าม,มันสีแ้งได้คิดว่าแบบว่าน้าม,มันซีลายเตีมพังนะนะเออบัดที่จริงแล้วเขามากะน้ายังว่าง่ลายเน,ะนาะน้ามันบลลายไอ้ทีเลยข้ามได้ เราก็ลเลยอยางไปขามหวยมาทุกคนก็เผื่อสิไปยามโตงอยู่หน้าฮะอยู่หวยอยู่หน้าอันบาองเนาะทีเป็นเี่อีพอเห็นโตงไหวเนาะื่นอนี้เราไปอยู่เดีอีพอเราไปเรียงงวะเราก็ลเลยแห่เอาไปยามโตงแทนนะโอกาสิได้ถือโอกาสเนาะไปถ่ายเป็นคลิปให้ทุกคนเบ่งเลยว่าเฮาสิไดปลาเนาะอ่าเดี๋ยวมาเบ่งไปกันเลยทุกคนอ้นี่ทุกคนไม่เฮาก็ไได้เราขอภาษีมาฝากเสียงเสียเพราะว่า ตอนนี้เรากำลังมาหอดหน้าตงและหอดหน้าเลยเขากำลังสีอย่างไปมองโตรงฮันนอทคนจะบรรยากาศกัดีๆเลยฝนตกลินกั้งจ้องตลอดเนาะจ้องเพื่อมาหอดอันหน้ากับเปียกไยปไลเตะไปพนทอดล่างตั้งแต่แค่าเอวลงไปนี่ถึงน,าน้านอะเปียกไปเลยกัเลยอ่ะผมเป็นยังวะเขากำลังใส่สรงขาสันบนนอมื่อน,นี้พอดีละนี่นอทคนสำหรับโตงเขาร,รู้่าคนรตเฮันนอะนี่มันจะอยู่ข้างหน้านี่อ่า อันที่ผ่ากั้นนี่เนาะคนกระสอบที่ประจองเอาไปเห็ดกั้นเนาะยันเวลาน้าม,มาแห้เงเลยป้ามันสีขามไปเนาะก็เลยเห็ดกั้นไว้แบบนี้เพราะว่าอีพอบอกว่าป้ามันสีขามไปมองนี้เนาะเพราะว่าขนามันต่ำเลยนี่เนาะตรงคราบทีอยู่ทางเึิงเนาะคันที่เหาไตานี่แล้วก็อยู่กัวมือนี่มันจะเป็นตรงข,งของกระเจ้าหือคนนี่นี่อยู่กัวมือตรงนี้เนาะอันนี้ก็เป็นตรงเนาะติดกันเลยนะสำหรับตอนนี้เห่ากะ ย่างมาใกล้แล้วเนาะทุกคนไก่อโตแล้วเบิ่งเลยว่าสิถึกบ่เนาะมาจองกะทั้งทายทั้งกั้งจองทั้งยามโตงเนาะคนอถึกอยู่นี่ดโตงอ่าเบิ่งกเลยว่าสิถึกปลาหลายบ่มีมีปลาให้เฮาบ่อืมเนาะจองกะได้วางอัน เจาะลงแล้วก็เอาตัวที่อื่นบอกนั่คนเอาที่อื่นบอกแล้วก็สีด้ลงไปยามบึงว่ามันที่โบนวะ ก็เห็นตั้งกล้องใส่กินนะคนปิ๊กย่าหนูม่ใส่ได้อยู่พอได้กินอยู่

ะขอดกระเขงทุกคนอืมเห็นบอว่าได้อาหารแล้วมันนี่ปร่องยัดตรงเข้าขากักัดนะปลาลงเนาะเพราะว่าพนตกบัดมือเลยมันนี่พนยังมาเศาอยู่ตอนนี้บ่ตกลิ้นทุกคนต้องมัดคืนด้วย Ừ yeah. Mà vừng lên vào lại không đây Muốn quà Nhi bên hôm nay mình Nhi ba nè ถ้าเหาเอาขคิงอ๋อมันก็สิเดียวแต่ปลาหนะครับปลาปซิวบ่ค่อยถือเป็นยังไงทเป็นปลาเข่งปลาดุกพอได้กินแรงอยู่ดูกจตโต้รรกันปลาลดก็ถือปลาลดก็มีคอนอยู่ปลาลด แมงตกตะเต่าก็มีปลานี่ก็มีนี่ปลาขาวปลาเข่งปลาดุกปลาดุสองสามปลาดุสามโตสี่ตัว, 4, ตวมีคนปลาดุกนี่ปลาดุสี่ตัวงามเลยเข่งปลาปูโอ้ยมีอาหารแล้วบัตรมีแนวกินเลยจากที่บุ๋มมีแนวกินลายมึงเนาะ มายามตรงมึอน,นี่คนตกพอสมควรนะเอาละเดี๋ยวคนให้จุกลับแล้วแบบนี้เดี๋ยวไปเซกมึงว่ามีหวังปลาบืนข่ามบ,บ่ะนี่ได้อยู่ประมาณโลหนึ่งทุกคนแับน,นี้เลาวทุกคนตอนนี้เฮากา็ได้ยามตรงปนเ,นปเป็นทีมหอยเนาะและ้วก็ได้ปลาเป็นทีมหอยแหละเดี๋ยวเฮาฉีกลับแล้วแับนี้ไปเซกบางน้ำเนี่ยจังหน่อยจังหน่อยหนึ่งเนาะว่า อยู no uh ่ฝ uh uh ั่งหน้าเนาะฝั่งทีหน้ามันขวมนัันว่ามันเป็นทางปลาไปบ่เนาะอยวไปเบื่นเลยทุกคนนี่เนาะทุกคนเพราะว่าเมื่อนั้นนะอีพอยันปลามันขวามไปเขาก็เลยมาเห็ดแนวกั้นไว้เอากระสอบมาตัดเลยครับมาเห็ดแบบนี้ไว้ทุกคนเพราะว่าทางนี้มันต่ําดิเพราะว่านี่ทางนี้มันต่ำก็เลยมาเห็นนํากั้นอย่นี้ไว้หอ เราบอกปกติปลามันขีมันขีดอยข่ามผังนี้เนาะแล้วก็แต่เขายังเห็ดบุพเพน้องเห็ดได้ไปทำนี่เอกามาพี่มาพี่อพอภิรักษ์เออเอามาปานไว้เนาะนดินปานไว้เสร็จจังก่อนมึงมีคนที่ว่าผ่านปลอดภัยแต่กันอยู่บางนี้อีกเนาะที่เอาเห็ดไว้นี่น่ะนำมาเห็ดมายามตรงแล้วก็นนำมาเห็ด เอียงเลยเพือคันเด็กันข้ามมาได้แล้วบางนี้เขาเห็ดไปอัดไปยังครับคือว่าโอเคแหละปี่นี่ปลอดภัยให้ห่วงเนาะสิ่งที่บปลอดภัยก็คือยันแต่คนมาหลักยามเนาะ,ะอันนี้เขากระสีด้กร้าไปทุกคนอ่าก้าวไปเร้อบแบนี้อ่ากลาบผู้ได้เข้ามา เบิ่งเนาะกับาหากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเห็ดคลิปต่อไปเนาะกับเขาขอบใจเนาะ